เมตตาบารมี เมตตาบารมี ถ้าเต็มมันจะมีแต่ความ เมตตาที่ปราศจากตัวตน แต่เมตตาของปุถุชนเนี่ยจะเมตตาด้วยอัตตา ทำอะไรอยากจะช่วย แต่พอเขา ไม่รับความช่วยเหลือก็สะท้อนกลับอีก หรือว่าอยากช่วยแล้วไม่ได้ช่วยก็สะท้อนกลับอีก อ้าว ไม่ได้ทำเพื่อสละเหรอ คือมันเต็มไปด้วยตัวตน ปุถุชนทำอะไรมันจะมีแต่ตัวตนย้อนกลับ มันเซิร์ฟอัตตาตัวเอง เมตตามันยังไม่เต็มจริงๆมันยังไม่ถึงหัวใจจริงๆมันยังไม่เข้าใจโลกจริงๆมันจะมีแต่ตัวตนย้อนกลับ อยากจะ มีความรักความเมตตาแต่สุดท้ายก็พอเขา ไม่ได้อย่างใจหน่อยก็ตัวตนย้อนกลับก็เด้งไปเด้งกันมาก็เนี่ยมันก็วนอยู่แบบเนี้ยปุถุชนมันก็ วนไปวนมากับตัวตน ไม่จบไม่สิ้น เด้งไปเด้งมาแบบเนี้ย เมตตาเต็มจริงๆจะเมตตาอย่างไร้ตัวตนนะมีแต่ ใจที่ ปรารถนาดีมีความรักมีความปรารถนาดีอย่างแท้จริงจากหัวใจ จะเห็นผู้อื่นจริงๆเพราะว่าตัวตนมันดับลงไปหมดแล้วนะมันว่างจากตัวตนมันจะเห็นผู้อื่นโดยส่วนเดียว แล้วไม่มีตัวตนย้อนกลับไม่มีแรงสะท้อนกลับ นี่คือเมตตาจากหัวใจจริงๆ